สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกวางค่ะและคุณดีมค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ kitchen ที่หรูหรามากเลยก็ว่าได้นะกวางคะวัตถุดิบของเราวันนี้วัตถุดิบหลักของคืออะไรคะ
เป็นเห็ดแครอทค่ะ
อ่า
สามารถหาได้ที่ไหนคะคุณกวาง
ตามป่าค่ะ
ตามป่าเลยนะ
เอาตามป่านะคะเดินไปแล้วก็ไปเก็บได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อย่าลืมจอบกับเสียมนะคะอย่าลืมจอบกับเสียมนะคะ
อ่า อ่า ไว้
ค่ะเอาไปทำอะไรคะคุณดีม
ว้าวไปขุด
เอาไปขุดเลยค่ะ
คุณดีมคะและวัตถุดิบของเราต่อไปคืออะไรคะ
อ่ะวัตถุดิบรองคือ
เป็นปลาค่ะเป็นปลาใช่ค่ะเป็นปลาสายพันธุ์อ่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะลืมแล้วค่ะ
เป็นปลาสายพันธุ์อะไรคะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
something ไงก็คอยติดตามใช่ไหม
โอ
ตอน
คะ
เค
ต่อไปค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะไปทำอะไรกันต่อคะ
ไปเก็บ
ไปเก็บผัก ไปเก็บผักก่อนไป
เก็บไปเก็บผักในป่า
อ่ะเมนูวันนี้ต้องทานให้ได้เดี๋ยวเชฟป้อมจะเป็นคนชิมเองนะคะเดี๋ยวเชฟป้อมชิมไปพวกหนูพาไปในพาไปในสวนเก็บผักเลยไปเอาสาวๆเป็นไงกันบ้างคะปีเตอร์มาอัปเดตก่อนค่ะหนูกำลังเตรียมทำอะไร
ค่ะ ได้เลยค่ะแม่เชฟป้อม กำลังชุลมุนเลยค่ะคุณแม่ไม่รู้ว่าจะแนวไหมค่ะวันนี้
ชุโอ้นิ้ว <laughs> ไม่รู้จะแล้วแล้วดีมทำอะไรคะ
ก่อนก็ ฝ่ายข้าวค่ะแม
ใส่ข้าว่ก่อน
ข้าวเหนียวค่ะเป็นวันนี้ข้าวเหนียวแบบเป็นสีแบบอย่างนี้ค่ะใช่
อ๋อโอเคเป็นข้าวเหนียวโอ้เป็นไรซ์เบอร์รี่นะ กวางเราจะทำเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เร็ว
เสร็จแม่แม่
คุณพี่กำลังจับเวลานะเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะทุกอย่างต้องพร้อมนะคะ
ค่ะ
เมื่อบอกว่าเวลาจะหมดทุกคนจะต้องวางมือลงนะคะ
ค่ะเชฟ
เออจะทำต่อไม่ได้แล้วนะเห็ด
มาทำเองค่ะเชฟ
<laughs> เห็ดไม่สุกหนูก็ต้องทิ้งไว้นะ
ค่ะเชฟ
มีอะไรบ้างคะวันนี้
ค่ะและตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแต่คุณดีมคะคุณกวางคะอาหารของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ส้มตำนะคะส้มตำหอยนะคะแล้วก็มีผัดกะเพราแล้วก็แกงเห็ดนะคะของคุณกวางทำนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติเนี่ยเด็ดและจัด
อืม
แซ่บมากใช่
จ้านมากคือเรียกได้ว่าเป็นอีสานแท้เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมืแซ่บมากยั่วมากนัวมากเพราะว่าอะไรคะ
อ ม เพราะผงชูรสไง
เพราะว่า เรานี้ผักวัตถุดิบของเรานะคะเก็บมาจากสวนหลังบ้านปลูกเองเป็นแบบว่าแบบ
อ่านั่นแหละค่ะ
natural สุดๆค่ะนี่
ค่
อืม
ค่ะผักสวนครัวของเราที่เราไปเด็ดจาก
ะ
อ
หลังสวนนะคะหลัง
ื
ค่
ม
บ้านค่ะ
ะ
อ่ะโอเคจะยั่วขนาดไหนจะผ่านไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันโอเคค่ะ
This is ค่ะนี่นะคะเราจะไปเก็บราสเบอร์รี่ป่าอ๋อไม่ใช่ค่ะแบล็คเบอร์รี่ป่ากันนะคะ
วันนี้จะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่อ่ะภารกิจของสาวๆ
แล้วก็ ใช่
ขอบคุณ
คนละ
ค่ะ
ค่ะแจกอาวุธค่ะ
หนึ่ง อ่ะปีเตอร์อันใหญ่สุดต้องแร่อันใหญ่โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนป่านะคะตามไปดูนะว่าเราจะได้กันเยอะขนาดไหนมากค่ะ
บ๊ายบายไปเลยค่ะ
นี่คือขบวนไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะ
แม่เฟย์
แล้วดูชุดผิด <laughs> ดูชุดสาวน้อยหมวกแดงสิ
หลีมาก
ขาร้ายแท้
หนูดูแล้วหนูเป็นยังไงบ้างลูก
หนูดูแล้วดูจากสภาพน่าจะได้หลายหลายแผลค่ะแม่
ดูชุด <laughs> ไหนดูขอดูชุด
ดูจากชุดดูจากสภาพหนูแล้วค่ะ
เนี่ยชุดพร้อมมากนี่มาเก็บมาเก็บแบล็คเบอร์รี่นี่ชุดพร้อมมาก
ค่ะพร้อมค่ะ
ปีเตอร์ระวังนะลูก
เว้ยคุณแม่
ไปแม่กวาง อุ้ยแม่กวางเลิศน่ะ
เออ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 
ทำไมเสียงผู้ชายอย่างนั้นล่ะคะ ไม่ดู
เป็นหนูน้อยแบบวัยใสแรกอ้าอ้า
ตอนนี้น้องๆพร้อมกันแล้วนะคะ ที่จะลงไปป่าค่ะเอาเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะเมื่อกี้หนูกินอย่างอร่อยอร่อยนะมาดูมาดูวิธีการเก็บแล้วจะเป็นไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยนะคะ
อ่า วิธีการเก็บนะคะ
เราเบ็ดอย่างนี้เลยค่ะแม่ เราบิดเอาจากต้นอย่างนี้เลยนะคะ
อืม อืม
ใช่แล้วค่ะ อันสีแดงมันคือก็เกือบจะสุกแล้ว แต่ว่าสีดำคือสุกแล้วสามารถรับประทานได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องล้างก่อนรับประทานกันนิดนึงนะคะ
อืม โอเค ดีมเป็นไงลูกได้เยอะแล้วใช่ไหม
อุ้ยแม่หนูได้เยอะแล้วเนี่ยพอ
ไหนพอกินไหมวันเนี้ย
พออิ่มดินเนอร์หนึ่งเลยวันนี้
<laughs> ได้หนึ่งดินเนอร์นะเนี่ย
ใช่ได้หนึ่งดินเนอร์เลยเอาไปถึง
ป๋า คือภารกิจเราคือต้องเก็บคนละเต็มตะกร้านะคะอืม
อุ้ย อันนี้ไม่บอกหนู
<laughs> ถามว่าเป็นไงลูกหนูได้เยอะไหม
ได้อยู่แม่ ได้พอควร
ไหน ได้อยู่แปลว่าไม่นะ
เอา
ได้อยู่แปลว่าไม่
หาแกงแม่
<laughs>
ดูต้นมันดิแม่มันเป็นหนามนะเนี่ยดูสิเนี่ยเป็นหนามต้องดูระวังมาก
ใช่ไหม มันเป็นหนามคือเราจะต้องระวังอ่ะ ถ้ามันจะเกี่ยวแถดได้นะเนี่ยพวกเนี้ย
แบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ
อืม แล้วมันกินได้เลยไหมอ่ะ
กินได้เลยค่
กินได้เลย
อ่าไหนกินให้ดูหน่อยไม่เชื่อ
ะเราจะมาชิมกันนะคะ
อืม อื
อื
ม
ม
หวานมาก
หวานใช่ไหม
หวานชื่นใจ
หวานขึ้นตาเลยค่ะ
หวานชื่นตาเลยค่ะ
อืม อื
หวานชื่นตาเลยค่ะ
ม
สำหรับใครที่อยู่ในแคนเบอร์ร่ามาสามารถมาลองกินได้เลยนะคะ
มันเยอะมากเลยนะทุกคนดูสิ อันเนี้ยป่ามันอะทั้งผืนเลยนะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยนะ มันจะขึ้นไปยากนิดนึงเพราะว่าเถามันมีหนามนะ เห็นไหม เนี่ยหนามอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
เกี่ยวก็แบบปักแล้วก็ปวดไปเลยนะ แล้วก็กินได้เลย เพราะว่าที่นี่สะอาดนะ มลพิษไม่เยอะเหมือนในเมืองนะ อันนี้คือเป็น capital เป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียก็จริง แต่ไม่ค่อยมีมลพิษ
Capital City นะคะ
เพราะฉะนั้นสะอาด อุ๊ย มันมีแมงด้วยนะ กินไปกินไปไม่ดูแมงกินแมงไปในปากแล้วน่ะ มันมีแมงด้วยอ่ะ อุ๊ย มันเป็นการเพิ่มโปรตีนเหรอ เหมือนว่ากินเข้าไปแล้ว
จากธรรมชาตินะแม่
เพราะฉะนั้นมันมีแมลงแสดงว่ามันปลอดสารเคมี เราก็กินได้นะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าสนุกสนานเหมือนกันมากๆเลยนะคะทั้งได้มาเก็บราสเบอร์รี่แล้วก็ได้มาเล่นน้ำตกนะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณแม่เฟย์มากๆเลยนะคะ และก่อนที่เราจะมาที่นี่เนาะเราก็ได้แวะไปที่บ้านคุณแม่เคงเนาะไปทำอาหารกินกันก็อร่อยอร่อยอิ่มท้องกันเลยทีเดียวนะคะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ ดีใจที่ทุกคนมาเนาะ ชวนกระทันหันก็ยังมากันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะคุณกวางมีอะไรจะฝากหรือเปล่า
อืม
ค่ะ ก็วันนี้นะคะได้มาเที่ยวเที่ยวกับพวกแม่แม่เฟนะคะ ทางเพจ Toodsydney นะคะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงเราก็ลาไปก่อนนะคะ โปรดติดตามพวกเราคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย